ปีหนึ่งเก้าหกหก ภูเขาเอเวอเรสต์ อู้ อู้ใช้ได้ภาพเออ เออก็ ใช้ได้เลยไม่เหลี่ยมอะนะ เอาวะมีหันรอบๆแล้ว <laughs> เดี๋ยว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 ไอ้ยองไม่มีคนขับไอ้สัตว์แค่แค่เปิดเกมมากูเจอผีไอ้คนขับเป็นผีไอ้สัตว์ แต่แค่เปิดเกมมากูเจอผีอะ คนขับเป็นผีเหี้ย อ๋อถ้ำเนี่ย เฮ้ยลึกจังอะ โดนปะวะ โดนยังนะ โดนหรือยังนะยังโอเค ขวาซ้ายซ้ายดีทางตรงโอเคไปทางตรงแล้ว อ่าขวาซ้ายซ้ายดีแล้วขวา <laughs> จากเจอร้ายๆอะร้ายแบบโหจำว่าแกเลยอะ เหมือนวนกลับที่เดิมเลยวะเมื่อกี้
Two thousand years later.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้แข็งแกร่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอะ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 อ้าวไปซะแล้ว เวรกรรม จงเปิดออก ประตูแห่งนรก อ่ากูเห็นมึงยืนนะไอสัตว์เนียนหนอเนียนเหรอเฮ้ยเฮ้ยค่อยๆลุกด้วยว่ะ กูต้องหนีปะหรือเป็น cutscene อ๋อโอเคต้องหนีแหละไอ้เหี้ย อุ้ยเกือบโดนมันตุ๋ยแล้วไอ้เหี้ยอีกนิดนึง อยู่ไหนวะ อะไรอ่ะเนี่ย มาช่วยสัตว์ดังขนาดนี้ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ ทำเพื่ออะไรอ่ะ อุ๊ยเหี้ยคน เอ้า ผ่านเอางงๆอะไรวะ มึงอีกนะไอ้เหี้ย ไม่ได้แดกกูหรอก ฮะ กระจอก มึงก็เป็นได้แค่เอาตัวเหี้ยก็ไม่รู้กระจอกไอ้สัสไม่ใช่ กูพูดไม่ทันขาดคำเลยเหี้ยเอ้ย ถ้าเมื่อไหร่วะเมื่อไหร่กูจะ เลิกโดนผีเหลี่ยมวะกูโดนทุกเกมเลยไอ้สัตว์ เหี้ยมึงเด้าประตูกูเห็นนะไว้ไว้ไว้เด็กเด้าประตูไว้ไว้ไว้ไอ้เหี้ยเด็กเด้าประตูจะเด้ากูต่อแล้วไอ้เหี้ย ไว้ไว้ไว้เฮ้ยเด็กเด้าประตูมันวิ่งไวยังวะ เด้าประตูได้อย่าเด้ากูก็พอ เอา อ๋อได้ได้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าเข้าไม่ได้เหี้ยตีกันสักหน่อยไหม
Wait, hold it, I just had a fucking bruh moment.
อะไรอ่ะ โค้ดมีทั้งหมดสามตัวเหรอ กูจะรู้ได้ไงวะอ่าหนึ่งสองสาม หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เฮ้ยมันต้องฟุกถูกบ้างดิวะ เฮ้ย ตู้ไหนวะ อืม <laughs> ไม่เหี้ย หนึ่งอะไรอะ เลขหนึ่งคือเก้า สองคือเลขสามโอเคเก้าสาม เก้าสามสอง ฮ่า ฉันน่ะเปิดประตูของแกได้แล้วไอ้ผีเหี้ยอู้แลบว่ะ อืมปริศนาท่อเหี้ยก็แล้ว เนื้อเรื่องเงี้ย อ่า อ๋อไอ้เหี้ยก็ว่าอยู่เสียงมาจากไหน อะไรอ่ะเมื่อไรมึงจะหยุดเลิกเด้าประตูสักทีวะนะ มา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 นี่ เออมานี่มานี่มานี่ เออ มานี่ เฮ้ยอย่าดื้อดิ มัวมัวฟูฟูมานี่มาลูกฟูฟู เอ๊ะฟูฟูไม่ยอมออกมาจากห้อง อี หนึ่งอะแล้วกูจะเข้าไปไงฟูฟู อย่าดื้อ เอ๊ะเอ้ยเหี้ยแม่ง <laughs> สัตว์เป็นไงล่ะฟูฟูเล่นกูเลยไอ้เหี้ย โอ้ฟูฟูมาทางนี้ดีมาก กูจะได้ไปทางนี้ไอ้สัตว์นี่ไงเอ้ยฟูฟูกวนตีนอะ ตอนนี้เปิดไม่ได้ ไม่มีอะไรอะไร้ประโยชน์อะห้องพวกเหี้ยนะ กูมาทำไมอะ กูล่อมันกลับทางเดิมทำไมอะ มึงอ๋อ หมดแล้วเราไม่มีธุระอะไรกับที่ที่นั่นแล้วอะ อ่ะนี่ไงไปได้แล้ว